ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีทุกท่านกันด้วยผมเราเนี่ยกลับมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี ยู จี ซี นะผมซึ่งของนี้นะผมที่ผมพารับกันนั่นคือ เอ็น บี เอ นะผมหรือว่าสร้อย เอ็น บี เอ อันนี้นั่นเองนั้นเพื่อนของชิ้นนี้นะครับผมแจกด้วยกันทั้งหมด สองพันห้าร้อย ชิ้นนะผมแล้วตอนนี้เนี่ยของออกไปแล้วผมแค่ สอง ชิ้นเท่านั้นเองส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันวันนี้นะคือ map เอ็น บี เอ Avatar Catalog นั่นเองนะผมซึ่งหน้าตา map แล้ว quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยแต่ผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ เอาแล้วผมหลังจากที่เพื่อนเข้ามาในเกมนะผมโดย quest วันนี้นั้นเพื่อนให้เพื่อนวิ่งมาตรงนี้ก่อนเลยนั่นเองนะเพื่อนอ่ะเพื่อดู quest นะผม quest ของเรานะผมมีด้วยกันทั้งหมดห้าอย่างนั้นเพื่อนอย่างแรกนะผมก็คือการจอยกลุ่มเขานั่นเองนั้นเพื่อนแล้วก็อย่างที่สองเนี่ยก็คือการกดไลค์ให้เกมเขานั่นเองนั้นเพื่อนแล้วก็อย่างที่สามผมก็คือการ complete ทั้งหมดเนี่ยสามสิบ shot spot นั้นเพื่อนอันนี้เดี๋ยวผมพาเพื่อนไปทำนะผมแล้วก็ส่วนที่สี่นั้นเพื่อนส่วนที่สี่อันนี้ผมเขาให้เราทำการ dunk แป้นบาสนะผมเป็นจำนวนหนึ่งลูกเท่านั้นนะผมย้ำว่าหนึ่งลูกแต่เพื่อนเนี่ยต้องชูตที่ความสูงหกสิบห้าฟุตนั่นเองอ่ะเดี๋ยวอันนี้ผมก็พาเพื่อนไปทำเพราะอันนี้เนี่ยผมก็ทำผ่านมาแล้วนะผมแล้วก็อย่างสุดท้ายผมก็คือการชูสกอร์ให้ได้ทั้งหมดเนี่ยสองร้อยห้าสิบ point นั่นเองนะเพื่อนอ่ะใครที่เข้ามาแล้วนะผมอันนี้ให้เพื่อนเข้าไปกดจอยกลุ่มเขาก่อนนั่นเองนั้นเพื่อนส่วนวิธีการจอยกลุ่มนั้นเพื่อนอันนี้นะผมใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มเนี่ยยังไงเพื่อนๆอย่าลืมไปเข้ากลุ่มนะผมส่วนลิงก์กลุ่มเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ที่ข้างใต้ description นั้นเพื่อนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะผมที่เพื่อนควรทำก็คือการกดไลค์เข้าเกมเขานั่นเองนั้นเพื่อนนี่เลยครับผมใครยังไม่กดไลค์แบบนี้นะผมเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์กันก่อนนะครับแล้วก็ส่วนต่อมานะผมในส่วนของ quest ที่สามนั้นเพื่อน quest ที่สามอันนี้นั้นเพื่อนเขาให้เราทำการชูสามสิบ shot spot ใช่ไหมเพื่อนอันนี้ผมให้เพื่อนวิ่งหาวงสีฟ้าอย่างนี้นะผมอ่ะผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะเพื่อนใครที่เข้ามาใหม่เลยเนี่ยอันนี้ผมลืมแจ้งเพื่อนไปใน อี พี ที่แล้วด้วยอันนี้ผมใครที่เข้ามาเนี่ยให้เพื่อนมาเลือก staff ตรงนี้ก่อนเลยนะผมไม่งั้นเนี่ยเพื่อนๆจะทำ quest ไม่ขึ้นนั่นเองอ่ะใครที่เลือกแล้วเนี่ยเพื่อนๆสามารถกด try on ได้เลยครับผมเขาจะขึ้นมาแบบข้างหลังตรงนี้ของเพื่อนนะผมเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆวิ่งไปทำ quest กันได้เลยนะเพื่อนให้เพื่อนมองหาวงสีฟ้าตรงนี้นั่นเองอ่ะเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนมาเลือกเสื้อผ้าก่อนก็ได้นะเพื่อนหนึ่งตัวนะผมตัวไหนก็ได้นะกด try on เหมือนเดิมนะเพื่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยให้เพื่อนทำการชูตบาสให้ลงตามจำนวนที่เขาบอกไว้นั่นเองนะครับอ่ะอันนี้เขาให้ชูตสามลูกเพื่อนก็สามารถชูตไปได้แล้วผมสามลูกนะหนึ่ง สอง สามโอเค quest ของเพื่อนเนี่ยก็จะขึ้นมาอีกหนึ่งแล้วนั่นเองนั้นเพื่อนเห็นไหมก็เป็น สิบแปดทับสามสิบอ่ะ quest ข้างล่างของผมผ่านด้วยนั่นเองนั้นเพื่อนส่วน quest ที่สี่ก็คือการที่เราต้อง dunk บาสให้ได้ทั้งหมดเนี่ยหกสิบห้าฟุตใช่ไหมซึ่งแป้นบาสนะผมอันนี้เนี่ยให้เพื่อนๆนะผมหยิบลูกบาสมาหนึ่งลูกนั้นเพื่อนแล้วเพื่อนนะผมจำดีๆนั้นเพื่อน จำสัญลักษณ์ทางด้านขวาก็ได้นั้นเพื่อนนี้นะคัสตาฟทองคำอันนี้นั้นเพื่อนเสร็จแล้วนะให้เพื่อนวิ่งมามุมนี้นะครับอ่ะให้เพื่อนเล็งแป้นบาสตรงนี้นั้นเพื่อนเห็นไหมสีเหลืองตรงนี้นะครับผมวิ่งมาตรงนี้นะเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนวิ่งเข้ามุมนะผมผมแนะนำให้เพื่อนๆวิ่งชิดมุมตรงนี้เลยนะนี่เสร็จแล้วนะผมให้เพื่อนกดชูดค้างได้เลยนะครับผมเขาก็จะ dunk อย่างนี้นั่นเองอ่าก็ประมาณนี้ผมสำหรับ quest ที่สี่นั้นเพื่อนแล้วก็ส่วน quest สุดท้ายเนี่ยเขาให้เราทำสกอร์รวมให้ได้ทั้งหมดเนี่ยสอง องร้อยห้าสิบ นั้นเพื่อนซึ่ง สองร้อยห้าสิบ เนี่ยเพื่อนๆไปทำ quest ที่สามก็ได้นั้นเพื่อนเดี๋ยว quest ล่างสุดของเพื่อนเนี่ยก็จะผ่านแล้วนั่นเองนั้นเพื่อนเห็นไหมตอนนี้ผมผมชูดบาสไปทั้งหมดเนี่ยไอ้วงฟ้าที่ผมพาเพื่อนไปทำเมื่อกี้ผมชูดไปแค่สิบแปดลูกแต่ quest ข้างล่างของผมเนี่ยผ่านแล้วนั่นเองนั้นเพื่อนอ่ะก็ที่เหลือก็ไม่มีแล้วเพื่อนเดี๋ยวนี้ผมขออนุญาตวิ่งไปชูดวงฟ้าให้ครบอีกสิบสองแป้นละกันแล้วเดี๋ยวผมกลับมาอีกทีตอนที่ผมรับของเลยละกันนะครับ เอาแล้วผมตอนนี้ผมผมก็ตัดมาที่ห่วงสุดท้ายเลยละกันนั้นเพื่อนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาขออนุญาตชูดบัสก่อนเลยนะผมใครที่ไม่ได้กดไทออนยังไงก็อย่าลืมไปกดไทออนนั้นเพื่อนอ้าวชูดไปไหนวะนี่ หนึ่งโอ้โหยังไม่ลงโอเคครับผม perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ลงแน่นอน สองเป็นไงฝีมือการชูดบาสของผม สามลูกเข้าหนึ่ง บ้าไปแล้วอ่ะชูดไปนั้นเพื่อนให้ครบห้าลูกนะครับผม โอเคเรียบร้อยครับผมอ่ะน่าจะสามสิบพอดีนั้นเพื่อนผมขออนุญาตวิ่งกลับไปดูที่ quest ของเราก่อนเลยนะครับ ติ๊กแซกไป ใช้เวลาไม่นานนั้นเพื่อนประมาณสิบนาทีเท่านั้นเองครับผมผมจับเวลาอยู่สิบนาทีนะได้ของแน่นอนนั้นเพื่อนอ่าเสร็จแล้วกดเคลมตรงนี้ได้เลยนะครับโอ้นึกว่าจะไม่เสร็จซะแล้ว ศูนย์บาทฟรีๆฟินๆของยังเหลือเยอะอยู่เลยนั้นเพื่อนเมื่อกี้ตอนผมเข้ามาทำเนี่ยของมันออกไปประมาณสองชิ้นเท่านั้นเองอ่ะเสร็จแล้วเหมือนเดิมผมผมขออนุญาตออกไปดูสักนิดแล้วกันเนี่ยว่าเราเนี่ยได้เลขเที่ยวไหนแล้วหน้าตาหลังใส่เป็นยังไงนะครับเขาได้อยู่ในส่วนของ accessory ส่วนสร้อยคอนั่นเองนั้นเพื่อนอันนี้แล้วผมอ่าสร้อยบาสอุ้ยเฟี้ยวอยู่โคตรเข้ากับเราอ่ะแต่เราคงไม่ใส่แม่งใหญ่เกินไปนั้นเพื่อนใครที่ชอบของใหญ่ก็อย่าลืมไปจัดกันนั้นเพื่อนอ่ะเลขที่ออก ปุ๊บปั๊บโอเคครับผมสี่สิบสองก็เท่ากับว่าของชิ้นนี้ยังเหลืออีก สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ชิ้นนะผมซึ่งเพื่อนคนไหนที่มีคำถามเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยครับผมแล้ว อี พี หน้าผมจะพาไปรับอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะจ๊ะ